สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะทุกคน คือวันนี้หลิวมีนัดไปคาเฟ่กับน้องสาวหลิวนั่นเอง
ตอนนี้บ่ายโมงแล้วใช่ไหมคะ เราเพิ่งตื่นอาบน้ำแต่งหน้าเพิ่งเสร็จเลย เราก็กำลังจะไปลุยคาเฟ่กันนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็คือการอัดคลิปครั้งแรก ฝากติดตามกันด้วย <laughs> ก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะคะทุกคน
ก็เป็นการทำคลิปครั้งแรกของเราสองคนนะคะ
ไม่สองคนนะคะ ก็จะทำคนเดียวแต่ว่าจะเห็นอยู่ในช่องนี้ครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะคะทุกคน ก็คือจะทำคนเดียวนั่นแหละ บ๊ายบาย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันเลยเนาะ ไปจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านกลมๆคาเฟ่แล้วนะคะทุกคน เป็นร้านเล็กๆเปิดใหม่นะคะ อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีนครนั่นเองนะคะ ก็บรรยากาศดีมากนะคะทุกคนขอบอกเลยว่าเป็นร้านที่น่ารัก แล้วก็สำหรับ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เป็นราคานักเรียนย่อมเยามากๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ราคา 35 บาทถึง 40 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะขอตัวไปถ่ายรูปก่อนทุกคน ต้องมีรูปเล็กๆน้อยๆลง IG เดี๋ยวเรา และนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เราชอบมากันนะคะ ชื่อว่าร้านฟองจันทร์นั่นเองนะคะ มีเมนูหลากหลายมากสำหรับ ใครหลายๆคนที่ชอบกินพวกชาชอบนั่งชิลก็สามารถมาได้นะคะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็คือร่มรื่นแบบบ้านสวนเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ยังมีต้นไม้ขายด้วยนะคะ ก็สามารถมาซื้อได้เป็นราคาย่อมเยาแล้วก็ ดีมากๆคุณภาพพูดเลย ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่ถ่ายรูปของฟองจันทร์นะคะ ว่ามันมีที่ไหนบ้างเพราะว่าที่ถ่ายรูปคือเยอะจริงๆทุกคนเยอะแบบเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันจ้า
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know.
วันนี้นะคะเดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ